ดาวจะได้เป็นโด่งดังเหมือนดาว
เอายังค่ะ มาไหมพี่โอ
น้ำล้างมือ <laughs> ไปเร็ว
ดีก็เท่ากับหาแนวโต่งน้ำไม่ล้างมือนี่แหล้ว ตายตลอด 24 ชั่วโมงเลยเดี๋ยวนี้
เออ
ขวดน้ำก็ยังมาล้างมือนี่
คนหิวข้าวจนเส้นแล้วนี่
กินหมากย้อนอยู่
เออ
7 ปีได้กินได้หมากตาล
ลุงพลจะกินข้าวนะคะ ลุงพลจะกินข้าว
แฝงไม่ใช่ลงน้ำมันเอาไว้ข้าง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าลุงมนคนโก้ เอารางวัลมาให้ทุกคนแล้วนะ
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ
ดูก่อนเด้อ เผื่อว่า
ชม ชม ชมก่อน
49 มีไหมคะ
49 เหรอ
จ้ะ
49 ใช่ไหม
จ้ะ
มันมีแต่ชุด
โอ้
สี่ใบ สองใบหมดแล้ว
สองใบหมดแล้ว 49
สองใบเหรอ
จ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงผมดูให้
เออ 469 449
เดี๋ยวผมดูให้
จ้ะ
อันนี้พี่สุภชัยเนาะ พี่สุภชัย นี่ 329
ป้าคำใสเอา 49
ครับผม
โอ้ เอารางวัลนะคะ ลุงมนจะเอารางวัลให้นะคะ
ลุงมนโอนได้ไหม
จะซื้อ
ได้ครับ
อ๋อ 469
249
หนูขอนั่งในร่มแป๊บ
เอาอะไรนะ
469
469
ข้างบนนู่นน่ะ ธนาคารอะไรลุงมน
กสิกรครับผม
โอ้ ลืมแล้ว แป๊บเดียวก็ลืมเนาะลุงมนเนาะ โอ้ย
เฮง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 
สาธุ เฮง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 
กี่ใบ แนวใส
สองใบ เอา 12 ล้านก็พอแล้ว
12 ล้านเนาะ
เอาข้าวลุงมนลุงหล่อที่เอาหกไว้ มันลืม มันไปดูใน
พริกหวาน
กระเป๋ามันมีสองใบอยู่ไง ก็เลยเก็บไว้ให้ครับ
เอาเลย
เอาอะไรครับนั่น ได้อะไรครับนั่น จะให้มอบให้ลุงเหรอครับ นั่นนะ
เดี๋ยวถูกก็จะแบ่งให้ โอ้
สาธุ
เดี๋ยวถูกก็จะแบ่งให้นะ
พ่อผู้ใหญ่ไปไหนครับวันนี้
อยู่บ้านค่ะ
เฝ้าบ้าน เมื่อวานนี้ไปดำนา เป็นพ่อบ้านพ่อเรือนเหรอครับ
ลุงพลกินข้าวนะคะ
ให้แม่ ให้เมียหาทำมาหากินนะครับ
จ้า
โอ้ เอาเปรียบเมียเลยเนี่ย คือว่าถือกล้องให้เมียเด้อ ไลฟ์สดให้เมียเด้อ
ไปสีข้าว
ผมไปสีข้าว สีข้าวบ้านใคร
บ้านคนหุ่นนู่น
เอาบ้านเรามีครับเมืองภาษี
ก็สะดวกที่นู่น
โอเค สะดวกที่นู่น
วันนี้คิดจะย้อมผมนะคะ
ย้อมสีอะไรคะแม่
โอ้ย ก็สีดำนี่แหละเนาะ
เอาสีแดงเลย เจ็ดสีเลย
ฮะ
ปู่มุนีโกน
เอาเหมือนปู่มุนีเลย
ปู่มุนีเลย สีฟ้า
จะได้
เจ็ดสีกันเนาะพี่อ๋อ
จะได้สีฟ้าเลยค่ะ โอ้ ลุงพลบอกว่าให้ป้าคำใสทำผมสีฟ้านี่จะอยู่ได้บ่บ้านกกอกนี่
ได้หมดแหละ
เอาไม่ได้เด้อ ถ้าเดินผ่านเขาก็ยังว่าดัดจริต ถ้าไปใส่สีฟ้าอีก โอ้
ตลาดก่อน
ก็เอามาให้ลุงพลจีกกินกับข้าวเหนียวไง
ไหนลุงตะกี้ไปนั่น
ขอคลิปเดียววันนี้ คลิปเดียว ตัวนี้แล้วก็จะไปหาอะไรเนาะ
พริกหวานเลยเด้ มันบ่เผ็ดเลย
อุ้ย พริกอันนั้นบ่เผ็ด มันก็
ไม่อย่าง
โอ้ย แสดงว่าหิวข้าวแฮงก็เลย ยางมันออก คือ
โอ้ หมดนั่นแล้ว
เหงื่อเขาออกหลายเลยบ่เผ็ด
หนูว่าหมูกะเลน
บุงกะเลน
ไม่บ้งกะเลน เอาหนอนอ่ะนะ หนอน
ยักษ์ใหญ่นะ
นี่หนอนมันเจาะนี่นะ
ขอก่อน ขอก่อน ขอกับคุณลุงก่อน
ขอสักไม้นะครับลุง
อะไรครับ โอ้ เอาเลย โอ้ย มันกินน้ำเลยแล้ว
ไม่ เขาหิวข้าว
เอาละ
ลุงบอกว่ากินได้
กินแต่กาแฟ
ลองอันแรกนะที่ลุงให้ต้องแนะนำให้ลุงจะให้กินทันทีเลยพริกหวาน
เออ
เอาลองสิคะ
ถ้าไม่กินพริกหวานจะกินอย่างอื่นไม่อร่อย
เอากินข้าวแล้วก็กินพริกหวาน ลุงบอกว่าไม่เผ็ดนะคะ
เอาชิมสิพี่โอ๊ต
พริกหวาน
บอกว่าพริก
เนี่ยนะ
พริกล้วนๆก่อนแม่
เอาพริกไหม
ไม่ เอาอันนั้นไปด้วย
เอาอันนี้ด้วยดิ
เออ อันนั้นด้วย เออ นั่นแหละ
ข้าวด้วย
นั่นแหละ
พี่โอ๊ต
อ้าว หวานไหมพี่โอ๊ต ต้องบอกว่า
หวานครับ
โอ้ย สุดยอด
หวานครับ
แล้วก็กิน
อันนี้ทำอะไรผมไม่ได้ครับ พี่อ๋อทำอะไรผมไม่ได้
ถ้าพริกเกลือ
เอากินอันนั้นเข้าไปลูก
ไม่ได้
ไม่ได้นั่นน่ะไม่ได้ ไอ้ที่เม็ดขาวๆใหญ่ๆนั่นน่ะ
นั่นแหละ
เอ็นเนี่ยนะ
ไม่ได้
เออ
อันนี้มันหวานอยู่แล้ว
โอ้ย ร้อนมาก
ดีเลยเนาะ
มันหวานแล้วมันก็กินพริกไป
แต่ผู้ไทยมักกินเลยเนาะ ไม่เผ็ด พริกเกลือเนาะ
เขาเรียกพริกอะไร พริก
แม่นค่ะ
พริกเกลือ
พริกเกลือ
เกลือ
ถ้ามันเรียกเป็นอันนั้นก็อะไรนะ พริกอะไรนะ พริกดอย
พริกไทย พริกไทย พริกเครือ โอ้ พริกเครือ
กะเลียง
พริกกะเลียง
อันนั้นเผ็ดสุด
โอ้โห เจอคนราชบุรีหลอกมาแล้ว จะมาเจอคนบ้านเดียวกันหลอกอีกวันนี้
ๆ
โอ้ย อันนี้ก็บอกว่าหวาน
หวาน หวาน
อันนี้มันหวานอยู่แล้ว
พี่ออสเอา หวาน เอาลูก
โอ้ย ไม่จริง
ว่า
ว่าพริกหยวก
แม่พริกจินดาเนี่ย
โอ้ย กินพริก อุ้ย
นี่นะคะ กินอีกแล้วค่ะ
อุ้ย อุ้ย กินอีกแล้ว เม็ดที่สองนะคะ เม็ดที่สองอันนี้
หวาน
หวานพริก
สุดยอด ลุงพลโกหกว่าหวานนะคะ
อ่ะ ลองเบิ้งหน่อยเลยหน่อยนึงเนี่ย
พริกขี้หนูเนาะ
ไม่เอา
เสียใจนะถ้าไม่กินอ่ะ
ไม่เอา
ให้ผมแล้วดู
ไม่เกรงใจ
เออ เอาอีกแล้ว
พี่อ๋อดิ
อันที่สาม
เอ้ย บ่ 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 บ่
เอาพี่ออสเอาซะ
เอาเลยนาย เอาเลย
กระเทียมโทน
พี่ออส นี่ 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 นี่
กระเทียมโทน
กระเทียมโทนนะคะ
เพิ่มพลังเลยนั่นน่ะ
โอ้ย ลูกที่สาม
เพิ่มพลังไม่มีที่ลงนะออส
หวานมากเลย ไม่มีรสชาติ
กินลูกชิ้นด้วย กินลูกชิ้นด้วย
นี่ออสก็เอาลูกชิ้นค่ะกลับด้วยสิ
สามลูกซ้อนๆ นะคะ
พอแล้วครับ ให้ลุงกินหน่อย
มันหมด
หมดแล้ว
เขียดทอด
พริกตั้งเยอะ
กินแต่เขียดทอดนั่นแหละค่ะ
เขียดแดดเดียวก็มันไม่แดดเด้
5 เม็ดแล้ว
เยอะเหรอ
5 เม็ด
อ๋อ
ต้องเก็บใหม่ๆ พริกนะ
พริกเกลือนี่นะ
พริกเกลือ
เผ็ด
เผ็ด เผ็ดเนี่ย
เผ็ดมาก
เผ็ดใช่ไหมครับลุง พริกเกลือ
เผ็ดนั่น
เดี๋ยวไป
ไปไหนอีก
พอแล้ว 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 พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว ไม่เอาแล้ว กินมากก็ไม่ดีเด้อ
พริกอันนี้ได้ที่มันไปออกรายการท้าพิสูจน์อะ ที่กิน 200 เม็ดใส่ถาดมาแล้วกินกินกิน พริกอันนี้แหละ
คนไทยอะเนาะ
คนไทยแหละ รายการท้าพิสูจน์ไง ช่อง 7 อะ
สมัยก่อนก็กินนั่นน่ะ กินจาระบี
เขากินเคี้ยวกินกินกินเนี่ย กินกิน
ไม่ได้หรอก
หมด 200 ก็ไม่ 200 วันนั้นกินเยอะไปหน่อยวันนั้นอ่ะ วันนั้นกินเยอะไปหน่อย
ไส้มันก็เต้นระบำเลยเนาะ
ขาดหมดเลยข้างในอ่ะ
ขาดเลยเนี่ย
เปื่อยหมดเลยข้างใน เรียบร้อย
เรียบร้อย
เออ
พริกมันไม่เผ็ดไง แต่ข้างในมันร้อน
เออ
มันไปอยู่ข้างในมันรวมกันแล้วมันร้อน
แล้วผ่าตัดบ่
ใช่ครับ
อ้าวเหรอ
ก็ยังมาเหลือหมด
โอ้ย ไปกินทำไม
ลำไส้มันรับไม่ได้ แต่ปากมันรับรสแต่มันหวานอย่างนี้แหละ กินแล้วมันหวานมันไม่เผ็ด
อันนั้นไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เหงื่อแตกแล้วครับ
จะไปดำนาอยู่บ่วันนี้ ไปดำนาบ่
ไปครับ
กลัวจะเป็นไรต่อไป
โอ้
รีบ
ช่วงบ่ายไปดำนาเนาะ
มันหินเนี่ย
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ